นิทิศจำนงอาสานะครับปัจจุบันนี้ทําธุรกิจกาแฟชาไทยคอฟฟี่ครับตอนที่อยู่ที่มหาลัยได้แนวคิดความเชื่อที่จะให้ะครับเราเริ่มที่จะให้ก่อนกับกลุ่มที่ขาดโอกาสก็คือเกษตรกรแล้วก็เห็นว่าเกษตรกรยังทําไร่เดื่ลอยอยู่นะครับเราก็มาศึกษาดูว่าคนพบว่าการปลูกกาแฟเนี่ยสามารถให้ผลผลิตที่ดีนะครับแล้วก็ยังทําให้สภาพป่ากลับคืนมาให้ความรู้ในการทําธุรกิจเราเอามาได้ทันไดให้เขาปลูกกาแฟแล้วเขาก็ ส่งกาแฟโดยผ่านกระบวนการตามวิธีของเรามันก็เหมือนพึ่งพากันนะครับถ้าเอาความให้ตรงนี้มาสามารถแปรมาเป็นธุรกิจได้เนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันการที่เข้ามาอยู่ในมหาลัยเนี้ยทาให้เรามองเห็นโอกาสที่ชัดขึ้นเรามั่นใจได้กับสิ่งที่เราเรียนอันเนี้ยคือสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์สาหรับการทําธุรกิจของผมที่ได้จากมหาลัยตรงๆเลยครับ